มาครับพี่น้อง มื้อนี้มาเซ็นงาน แก้งานอยู่ทางบรบือ เจ้เพิ่นหาส้มบักม่วงมาให้กินแก้ง่วง ได้แนวกินใหม่ครับพี่น้อง เขาว่าอยู่ได้ดนเด้ครับ ว่าแต่แช่เย็นไว้ อยู่ได้ถึงหกเดือนเลยครับ มาลองลองชิมเบิ่งครับพี่น้อง อื้อหือเป็นแต่นัวคักครับ โอ้ย อันนี้สูตรสูตรเผ็ด เผ็ดมาก อื้อหือ อืม ได้ดูดนิ้วเลยพี่น้อง คอนเฟิร์มว่าแซ่บอีหลีครับ